พี่ครับอาริกาโตะใช่ไหมครับ มี One Star ญี่ปุ่นแรงๆบ้างครับแบบหายากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เยอะเลยน้อง มาถูกที่แล้ว เข้ามาก่อน เดี๋ยวพี่จะเล่า high story ให้ฟัง
History ป่ะพี่
history ก็ได้
ผมมาซื้อรองเท้าดิไม่ได้มาฟังเรื่องอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไอ้น้อง ให้พี่เล่าเถอะ พี่เหงา นะมามา ให้พี่เล่าเถอะอยู่เดียวทุกวันเลย
โอ้โห เหงาเหงาอะไรอยู่เดี๋ยวก็ชิวๆดิพี่
Story มา รู้ไหม Converse One Star เนี่ยวางขายครั้งแรกปี หนึ่งเก้าหกเก้า ในฐานะรองเท้าบาสเกตบอลของทีมชาติอเมริกา แต่ว่ามาดังจริงๆตอนปี เก้าสาม ในฐานะรองเท้าสเก็ต และหลายคนก็ยังไม่รู้เนี่ยนะ ว่าก่อนจะมาเป็น One Star ดาวเดียวเนี่ยแบบเนี้ย ต้นตระกูลของมันอ่ะมีสองแถบขนาบข้างดาวด้วย แบบนี้ ชื่ออย่างเป็นทางการเรียกว่า Leather All Star มีทั้ง smooth หนังเรียบแล้วก็ suede หนังกลับ ตัวเนี้ยที่ญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่า Star and Bar ส่วนรุ่นที่เรามักเรียกกันว่า All Star เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันชื่อ Chuck Taylor All Star ตามชื่อนักบาสที่ร่วมพัฒนากับ Converse ในยุคแรกนั่นเอง เจ้า Leather All Star เนี่ยญี่ปุ่นเขาก็มีผลิตออกมาขายทั้งซีรีส์ธรรมดาแบบนี้ แล้วก็มีแบบ ยู เอส Originator มี Made in Japan แล้วก็มีตัว Timeline ที่เป็นซีรีส์ Limited ของเขา
อ๋อแล้วเขาเอาแถบออกตอนปีอะไรอะครับพี่
เขาเอาสองแถบออกตอนปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แต่ก็ยังใช้ชื่อเรียกว่า Leather All Star อยู่เหมือนเดิม ผลิตอยู่สองปี เจ็ดสี่ กับ เจ็ดห้า ออกสีใหม่มาเพียบ แต่กลับเงียบในตอนหลัง หยุดผลิตไปดื้อๆเพราะขาดแคลนวัตถุดิบ ก็เลยทำให้ One Star Vintage นั้นมีราคาสูงแบบแตะต้องไม่ได้กันเลยทีเดียว
เออแล้วอย่างนี้ทรงเจ็ดศูนย์แบบที่พี่บอกเลยที่ญี่ปุ่นมีไหมครับ
วีที่ใส่อยู่ วีเจ็ดสี่ ดาวเล็ก ไทม์ไลน์ ป้ายส้นดำ พวกชุดสีของปี เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นั้นอ่ะ Converse ญี่ปุ่นอ่ะเขาเอากลับมา repro ใหม่ เฉพาะเป็นตัวไทม์ไลน์เท่านั้น ซึ่ง Made in Japan แล้วก็ Limited สุดๆ ส่วนมากจะขายหมดตั้งแต่วันแรกที่วางขาย ราคารวมส่งมาเริ่มต้นก็จะประมาณ หมื่นสองพัน มาตามซื้อทีหลังนี่อาจจะต้องถึง สองหมื่น ก็ได้นะ ตอนนี้มีสีขาวเพิ่งออกใหม่ เอาไหม
เหรอพี่แล้วถ้าไม่ใช่ไทม์ไลน์มีตัวไหนครับพี่
สิบ ปีต่อมาญี่ปุ่นได้รับเลือกเป็นผู้ผลิต One Star Made in Japan เพราะว่าเทคโนโลยีในการประกอบรองเท้าของญี่ปุ่นช่วงนั้นถือว่าดีที่สุด ก็เลยเป็นต้นแบบมาตรฐานของ Converse Made in Japan จนถึงปัจจุบันนี้ โดยสีที่ Converse Japan เลือกใช้ให้กับ One Star นี้ก็จะอ้างอิงจากคู่สีในยุค แปดสิบ เท่านั้น ราคาก็จะถูกกว่าไทม์ไลน์หน่อย เริ่มต้นก็จะประมาณ แปดเก้าพัน สวยมาก
ดูดีมากครับพี่ แต่ว่ามันยังไม่ค่อย rare มากอะพี่มี story อะไรเล่าให้ฟังอีกไหม
ถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม Converse ได้ทำการปรับโฉม แล้วก็ทำการตลาดใหม่ให้กับ One Star ในฐานะรองเท้าสเก็ต แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ชื่อ Converse One Star เป็นครั้งแรก ปรากฏว่าได้รับกระแสตอบรับดีมาก เพราะยุคนั้นเป็นยุคแห่งสเก็ตบอร์ดจริงๆ ขนาด rock star แห่งวงเนวาน่าอย่างเคิร์ตโคบาน เฮ้ย เคิร์ตคาราเบล เฮ้ย เคิร์ตโคเบน เฮ้ย ถูกแล้ว ยังใส่เล่นคอนเสิร์ตบ่อยแล้วใส่ยันตอนสุดท้ายของชีวิต จุดเด่นของ One Star ยุค เก้าสิบ นั่นก็คือ หัวยางลายดาว ดาวที่ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย แล้วก็ตะเข็บหลังนี่มีสองเส้นแบบนี้ แล้วก็ soft ที่เป็นสีดำไม้ต้นเขียน One Star เชื่อมใหญ่เลย นี่แหละ เป็นตัวนี้ออกมาเป็นผ้าใบนะ ล่าสุดนี่ออกมาอีกสามสี เตรียมตัวเสียตังค์เลยยังไงก็ต้องเสียเราอ่ะ
เท่าไหร่อะครับเก้าศูนย์หัวดาวเนี่ย
เก้าพันเก้าเก้าศูนย์
เออผมเคยถามในเพจมาเก้าพันเองไม่ใช่เหรอ
ยังมีอีกสามรุ่นที่เรายังไม่ได้เล่า
เปลี่ยนเรื่องนี่หว่า
นี่ One Star Tennis แต่กล่องยังเขียน All Star Tennis อยู่เลยเห็นไหม รองเท้าเทนนิสหนังกลับคู่แรกของ Converse หนังกลับ ดาวอยู่ข้างหลัง ส้นเขียน Converse All Star เนี่ยไทม์ไลน์เหมือนกัน Made in Japan เหมือนกัน คู่นี้ราคาอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทไม่แพงมาก อาจจะเป็นเพราะว่าโมเดลนี้คนไม่ค่อยคุ้นตา นี่คือ One Star Tennis นะ
แล้วส่วนตัวพี่คิดว่ารุ่นไหน rare สุดหายากสุด
ทันที่เพิ่งเคยโผล่มาครั้งเดียวแล้วก็น่าจะเป็น Converse One Star Sandal นะ แต่รุ่นนี้ราคาไม่แรงมากเพราะมันเป็นรองเท้าแตะ แต่ที่แรงสุดๆจริงๆ ตัวนี้ One Star Loafer Addict ที่เคยทำคลิปแล้ว ไปย้อนดูเอาวันนี้มีสีน้ำเงิน แล้วก็สีดำ แต่สีน้ำเงินออกมาก่อนแพงกว่าหาไม่ได้แล้ว ใครเห็นก็บอกว่าสวย ราคาเริ่มต้นหมื่นขึ้นไป รุ่นเนี้ยพี่ว่าเด็ดสุด หายากสุด
ยังไม่พอครับพี่
ยังแรงไม่พอ
เงินเนี่ยแหละครับไม่พอครับผมมีแปดพันห้าครับพี่ครับ
แปดพันห้าใช่ไหมงั้นเอานี่ไป One Star Made Day มือหนึ่งครบกล่อง สีน้ำตาล earth tone match กับกางเกงได้ทุกลุคใส่ยังไงก็หล่อไม่หล่อเอาเท้ามาลูบหน้า
เออผม
เอาไปเถอะของดี เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ไปหาถุงมาใส่ให้แป๊บเดี๋ยวก่อนพี่
ยังไม่ได้บอกว่าจะเอาเลย
อ่าเนี่ยน้องได้ถุงแล้ว น้อง ไปไหนวะ รองเท้าน้องมาเนี่ยเก่า มา
ใครที่ชื่นชอบเรื่องรองเท้าหรือ sneaker ออกใหม่ กดติดตามช่อง UpToShoes ไว้ได้เลยนะครับ ความรู้ดีๆเกี่ยวกับรองเท้ายังมีอีกเพียบ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดแจ้งเตือน จบ